อ๋อ คุณหมอครับ คู่ของพี่หมอเป็นยังไงบ้าง
อะไรนะคะ
เคสเคส
อ๋อ ต้องบอกว่าตอนแรกคิดว่าไม่ได้ยากมากตามตามปกติเอ่อผู้หญิงมีปัญหาไข่บ้างผู้ชายอสุจิบ้างอะไรอย่างนี้แต่ปรากฏพอทำกันมาก็ต้องบอกว่ามีทุกมีเลยนะคะ
มีมีมีทุกขั้นตอน
มีทุกมีเลยทุกขั้นตอนก็คือเราได้ตัวอ่อนทองคำเราเนาะเออเราไม่ใช่ไข่ทองคำเรามีไข่เก็บไข่ได้อสุจิมีแต่ว่าเก็บแล้วสุดท้ายเนี่ยผ่านการตรวจโครโมโซมอะไรเงี้ยคือได้ตัวอ่อนหนึ่งเดียว
หนึ่ง
ตัวอ่อนทองคำเราไม่ใช่แค่ทองคำน้องจิ๋วด้วยจะเรียกน้องจิ๋วตลอดเป็นตัวอ่อนตัวเล็กๆคือแบบเซลล์เขาอาจจะไม่เยอะมากค่ะประมาณนั้น
ลุ้นกันแบบ
ลุ้นทุกขั้นตอนอืมพอได้ตัวอ่อนน้องจิ๋วอะเราก็จะต้องแบบเตรียมทุกอย่างเพื่อให้การใส่มันราบรื่นสุดใช่ไหมคะก็คือการเตรียมเราใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันเพราะว่า
สองรอบ
เราต้อง สองรอบคือตรวจทุกอย่างใช่เราตรวจยีนดูผนังมดลูกเพื่อเหมือนวางสภาพแวดล้อมให้ดีสุดอะในการจะใส่ตรวจยีนครั้งแรกไม่ผ่านด้วยนะ
เช็คอะไร ตรวจทุกอย่าง แบบเบิ้ล ใช
ไม่ผ่านต้องมาตรวจครั้งสองก็คือยาวนาน
่ ต้อง double อีก
อืม แล้วสุดท้ายพอทำทุกอย่างแล้วเราก็เราก็เข้าสายมูกันด้วยเนาะเข้าสายมูกันด้วยเพราะว่า
สบายใจ อ่า
ทุกศาสตร์แล้วก็น้องจิ๋วน้องจิ๋วก็ได้มากับการใส่ครั้งแรก
ปัญหาของ ปัญหาของคู่นี้คืออะไรครับคุณหมอหลักๆเลย
หลักๆเลย
หลักๆเลยหมอมองว่าสองอย่างค่ะเออก็คือเป็นปัญหาทั่วไปอ่ะที่ทุกคนมีกันก็คือผู้หญิงพออายุมากขึ้นก็จะเป็นด้านคุณภาพไข่
คุณภาพไม่ค่อยดี
ไข่อืมไข่เสื่อมเล็กๆประมาณนี้ของคุณผู้ชายก็จะมีน้องจิอยู่บ้างอสุจิมีปัญหาอยู่บ้างก็คือเป็นปัญหาทั่วไปที่เขามีกันแต่พอน้องจิกับน้องไข่มารวมกันก็คือเหมือนที่ทุกคนทำเด็กหลอดแก้วคือต้องลุ้นว่าเป็นยังไงก็เราก็ลุ้นได้น้องตัวน้องคำมาหนึ่งตัวตัวเดียวเท่านั้น
จริง
พอได้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่ากว่าจะมาถึงขั้นตอนนี้ได้คืออย่างที่บอกมันระยะเวลาในการเดินทางมาเนี่ยมันนานมากประมาณหนึ่งปีเลยด้วยการที่แบบได้คุณหมอได้ทาง
อืม
GFC ช่วย support ทุกๆอย่างเลยอะค่ะก็อืมลุ้นในทุกขั้นตอนทุกๆรอบประจำเดือนเลยว่าอย่างนี้ก็ได้ใช่
อืม ลุ้นทุกรอบ
ใช่ลุ้นทุกรอบเลยจริงๆแล้วก็จนถึงขั้นตอนเกือบจะสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เราคิดว่าเราจะแบบจบแน่นอน process นี้อ้าวไม่ได้มันต้อง double check อีกรอบนึงเพราะว่าผลตรวจออกมาคือมันยังไม่พร้อมรับตัวอ่อนนะคะผนังมดลูกก็แบบต้อง
ใช่ ใช่
double กันอีกรอบนึงโอ้อีกยืดระยะเวลาไปอีกสองเดือนอย่างเงี้ยค่ะโอ้ก็
ต้องบอกไม่ได้เกิดบ่อยอะไอ้ที่แบบว่าสมมติเราตรวจเราเตรียมผนังเพื่อตรวจยีนผลออกมาคือยังไม่ได้คำตอบเขาต้องให้ไปแบบเพิ่มยาอีกเพื่อตรวจซ้ำ
ใช่ โอ้ โอ้ใช่
ไม่ได้เกิดบ่อยตอนแรกไม่ได้คุยเผื่อด้วยว่าจะไม่ได้ใส่ปรากฏว่าเออต้องเรียกมาคุยว่าเอ้ยมันต้องจัดเต็มทั้งหมดจริง
เออใช่ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจทางคุณหมอแล้วก็ทีมเอ่อพี่ๆน้องๆทางพยาบาลของ GFC อะค่ะที่แบบช่วยดูแลทั้งแบบเรื่องสภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจของแม่ๆด้วยเพราะว่าแม่ก็แบบลุ้นอย่างที่บอกมันแบบ
อืม ยาวนะ
มันยาวนานมันแบบประมาณหนึ่งปีเต็มเลยอะค่ะน้องน้องตัวอ่อนทองคำนี้ก็คือเดินทางด้วยกันมาใช่
อืม เดินทางมา
ตอนนั้นเสียน้ำตาบ้างไหมครับพี่เสียน้ำตา
จังหวะจังหวะที่เอ่อคุณหมอแจ้งข่าวดีเนาะมันยังยังไม่
อืม แต่นิ่งทั้งคู่เลยนะวันนั้นอะ
ยังยังช็อกอยู่ว่าเฮ้ยมันมันเกิดขึ้นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยังแบบ
อืม
ยังเหมือนแบบภาภาพตัดอะไรอย่างเงี้ยแบบวิงวิง
ภาพตัด
<laughs> ยังแบบวิงวิงว่าแบบฮะจริงเหรอมันเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าเราก็แบบมีการเผื่อใจนิดนึงด้วยพูดตรงๆเพราะว่าแบบน้องเขาไม่ได้ smooth มากันแบบทั้งตลอดทั้ง process อะค่ะอย่างที่บอกอืมก็
คุณพ่อครับ
แต่ว่า
ครับ
คุณพ่อคุณ
คุณพ่อล่ะคะตัวอ่อนทองคำที่ได้มา
ซาบซึ้งอยู่
คุณพ่อซื้อ
ก็จริงๆแล้วผมเป็นคนขี้กังวลนะครับเออผมก็แบบแล้วแล้วเราผมข้ามขั้นตอนไปเรื่อยๆอะครับว่าขั้นจะเป็นยังไงนะโตมาจะเป็นยังไงนะหรือว่าแบบรูปร่างเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วอะครับ
เออ อืม
แล้วก็ที่ยังไม่มาเลย
ใช่แล้วก็แล้วก็แบบตื่นเขาเรียกอะไรอะเป็นคนแบบ panic อะครับเออตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเราก็มาอย่างที่บอกอะเราเป็นคนขี้กลัว
อืม อืม
ก็มามาปรึกษาที่นี่เลยที่นี่ก็จะแบบอ๋อมันมีขั้นตอนแบบนี้แล้วเหรอ
อืม
อะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบรู้สึกดีขึ้นแล้วก็รู้สึก smooth มากขึ้นอะไรเงี้ยในการที่เราแบบเออจะมีน้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมคุณหมอลดกังวลคุณพ่อคุณพ่อยังไง
อะไรนะคะ
ลดกังวลของเอากับ
ลดกังวลคุณพ่อเงียบมากคือทั้งคุณพ่อคุณแม่วันนั้นที่แบบยื่นใบให้ทุกคนคือเงียบมากเหมือนแบบอ๋อโอเคท้อง
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าไม่ดีใจนะ
คือทุกคนแบบนิ่ง
เออ
ดีใจ
มาก
ดีใจอึ้งอยู่
แต่ว่า
เราก็นิ่ง
เหรอ
ช็อกหรือเปล่า
ใช่ใช่แล้ว
ด้วย
ช็อกหรือเปล่า
แล้วยังไงต่อครับอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ต้องคอยคอยแจ้งเขาทุกขั้นตอนนะคะคือแจ้งว่าเออมันจะเกิดแบบไหนแบบไหนได้ถึงแบบว่าวันนี้ค่าเบต้า
อืม
เอช ซี จี ขึ้นก็คือตั้งครรภ์มันก็ยังต้องลุ้นต่อเพราะว่าพอน้องจิ๋วของเราเนี่ยแหละพยายามจะเอารูปให้ดูตั้งแต่แรกคือหมอว่าเราอธิบายแฟกต์อะให้เข้าใจว่าเราจะเจอกับอะไรประมาณนั้น
แต่หมอวิวแบบอธิบายได้แบบชัดเจนแล้วก็แบบตรงไปตรงมาอะไรเงี้ยแบบ
คือ
ฉะฉาน
ชอบ
อธิบายจนเครียดไปเลยว่า
ชอบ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 ครับ
ชอบชอบเพราะแบบชัดเจนจริงแบบว่าสื่อสารชัดเจนแบบอืมตรงประเด็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
น้องจิ๋วเนาะ
เออใช่
สุดท้ายคุณหมอฝากหน่อยครับสำหรับคู่ไหนที่อยากอยากจะมีน้องแต่แบบมีน้องยากอยากให้มา consult ที่ GFC หมดเลย
ค่ะก็คือคู่ไหนที่สมมติตอนนี้ประสบปัญหากับมีบุตรยากนะคะพยายามมีบุตรแล้วมีไม่ได้แนะนำว่ายังไงก็ตามให้เข้ามาปรึกษานะที่ไหนก็ได้หรือว่าจะเป็นที่เราก็ได้เพราะว่า เวลามันคือสิ่งสำคัญ ไข่ของผู้หญิงมันไม่ไหลย้อนกลับ อายุผู้หญิงที่มากขึ้น เราจะประสบปัญหาไข่ที่น้อย คุณภาพ drop คือเข้ามาเมื่อช้าไปโอกาสมันก็ยากขึ้น เข้ามาเราก็มีทั้งพูดคุยหาสาเหตุ ไม่ได้จำเป็นต้องเป็น อิกซี่ ก็ได้ อาจจะช่วยนับวันหรืออะไรใดๆก็ได้ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกก็อย่าลืม GFC นะคะ เข้ามาปรึกษากันได้ค่ะ ค่ะ